ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันพฤหัสที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้จัดกันไป แปด คู่ คู่แรก สเปนซูเปอร์คัพเรอัลมาดริดเจอกับมายอร์กาไปเตะกันที่ซาอุ ถ้าดูจากฟอร์มครับเรอัลมาดริดกำลังฟอร์มได้ใจเลยทีเดียว สี่ เกมหลังสุดชนะทุกเกมแถมเกมล่าสุดถล่มคู่ต่อสู้ถึง ห้าศูนย์ ส่วนมายอร์กา ห้า นัดหลังสุดมีชนะไป สอง แพ้ไป สาม แต่ถ้าดูจาก Head to Head คู่นี้มาดริดแทบจะหืดจับทุกเกมเมื่อเจอกับมายอร์กาแต่ด้วยประสบการณ์เป็นรายการฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เชื่อว่าเรอัลมาดริดน่าจะชนะได้ สองศูนย์ คู่ต่อมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟเตะกันในศึก เอฟ เอ คัพผลงานของเชฟยูยังคงดูดีกว่าเจ้าบ้านคาร์ดิฟและยิ่งสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันเชฟยูชนะทั้งหมดช็อตเด็ดให้เชฟยูเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาฟูแล่มเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดถ้าดูจากสถิติ Head to Head ฟูแล่มไม่ชนะวัตฟอร์ดเลยตลอด ห้า นัดที่เจอกันแต่นั่นเป็นสถิติเก่าถ้าผลงานของฟูแล่มณปัจจุบันดูดีเลยทีเดียวเชื่อว่าวันนี้จะเปิดบ้านชนะได้ สามหนึ่ง คู่ต่อมาเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอปีเตอร์โบโรด้วยความที่ว่าทีมเยือนอย่างปีเตอร์โบโรอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ในลีกวันเห็นได้ชัดว่าเอเวอร์ตันเหนือกว่าชัดเจนช็อตเด็ดให้เจ้าบ้านชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาไปลีกสกอตแลนด์ดันดีเปิดบ้านเจอเรนเจอร์ผลงานของดันดีแพ้มาสองเกมติดในบ้านส่วนเรนเจอร์ภาพรวมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่แต่ยังมองว่าสถิติของเรนเจอร์ดูดีกว่าดันดีเชื่อว่าจะบุกชนะได้ไม่ สองหนึ่ง ก็ สามหนึ่ง คู่ต่อมากาเซียนเทปเปิดบ้านเจออิสตันบูลสปอร์เป็นศึกฟุตบอลถ้วยของตุรกีผลงานของกาเซียนเทปยังคงทำได้ดีในรายการนี้ชนะมาสองเกมติดจากการเล่นในบ้านทั้งสองเกมและด้วยสถิติ Head to Head กาเซียนเทปก็เหนือกว่าช็อตเด็ดให้เจ้าบ้านชนะไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ คู่ต่อมาคาซิมปาซาเปิดบ้านเจอเฟเนบาเช่คาซิมปาซาหกเกมหลังสุดไม่แพ้ใครชนะไปสี่เสมอไปสองแต่ว่าผลงานในบ้านภาพรวมไม่ค่อยดีสิบเกมหลังสุดชนะได้แค่สองเสมอสี่แพ้สี่ส่วนเฟเนบาเช่ขุมกำลังยังคงดูเหนือกว่าประสบการณ์เก๋ากว่าช็อตเด็ดให้เฟเนบุกชนะไม่หนึ่งก็ สองศูนย์ คู่สุดท้ายเป็นบอลถ้วยของเบลเยียมเบียร์ช็อตเปิดบ้านเจออันเดอร์เลสผลงานของเบียร์ช็อตเองห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไปสามเสมอไปสามแพ้ไปสองส่วนอันเดอร์เลสเองสองนัดหลังสุดหลุดฟอร์มแพ้เก้ง สองศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับเดนเดอร์ อี เอช สามสอง แต่ถ้าดูสถิติภาพรวมที่ทำมายังมองว่าอันเดอร์เลสมีสิทธิ์ที่จะไปเบียดชนะได้ สองหนึ่ง จัดไป